โอเค
จ้า
กลับมาแล้วนะครับสู่ครึ่งหลังนะครับผม
กลับมาแล้วเด้อ ครึ่งหลังอีก45นาที
ของครับผมใช่ครับคุณรันครับ
อ้าวพูดนี่
ไม่เผื่อเสมอต่อเวลาแป๊บ
เหมือนเล่นเกม soccer เลย
อ๋อ
นึงไง
อ๋อ 30 นาที
อันนั้นฟุตบอลครับนั่นฟุตบอลครับพรุ่งนี้ต้องลุ้นกันเยอะเลยนะครับเพราะว่า
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ อือหือ
โอเค
อื ม
ครึ่งหลังนะครับสู่
เราไม่พลาดพิงเดี๋ยวเรา
โอเคโอเคโอเค
LinRua นะครับผมตอนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับผมเมื่อกี้พูดกันไปแล้วหยุดกันอยู่ที่เรื่องของ
อาจ้ะ จ้ะ
timing ไม่ตรงกัน
อ่ะ
หรือระยะเวลานี่เองนะ
อืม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 
ใช่ครับ
โลกใบนี้มันช่างกว้างใหญ่นะจริงๆทำให้เวลาของแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เท่ากันอย่างโหดร้าย
อืม
รักแท้แพ้ระยะเวลา
ไม่ได้
อืม
อืมถ้ามีโดเรมอนหน่อยก็จะดีเนาะ
เพราะอะไรครับ
อ่ะนั่ง time machine
อืม
ย้อนเวลากลับไปได้อะไรอย่างนี้จะได้รักษาสัมพันธ์ ความรักที่เวลาเราไม่ตรงกันนี่อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
อืม ผมดูโดเรมอนกี่ตอนกลับไปสามก๊กทุกทีเลยพี่
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะเปิดโดเรมอนทีไรอะย้อนเวลากลับไปสามก๊กทุกทีเลยผมเลยไม่ชอบตรงย้อนเวลาเนี่ย
คุยเรื่องอะไรกันวะ
<laughs> อ่ะกลับเข้าเรื่อง
โอเค
จ้ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นตั้งนานแล้วงงมากเลยคุยเรื่องอะไรสามก๊กวะ นะทีนี้เนี่ยนี่พูดเรื่อง
<laughs> อ่ะ
timing ไม่ตรงกันเนี่ยโทรศัพท์ก็คุยกันพูดเรื่องนี้โทรศัพท์ไปแล้วแม่งปัญหาแม่
ครับ ไปแล้ว
อืม
ง เยอะแยะมากมายโอ้ยขอแค่ขี้มูกหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวนี้โลกก็กว้างขึ้นเอ้ยโลกมันแคบลงพูดผิด
อืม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 
โลกแคบลงก็ ใช้อินเทอร์เน็ต
ใช่
Skype
ครับผม
หรือ
โซเชียลเน็ตเวิร์ก
โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นการติดต่อสื่อกันได้
เป็นการติดต่อกันเพื่อเป็นการติดต่อกันอะไรอย่างนั้นใช่ไหมอ่ะทีนี้เนี่ย
อืม
จ้ะ
จะพูดเรื่องเมื่อกี้เนี่ยพูดถึงเรื่อง timing เนี่ยโทรศัพท์พวกนี้หลักๆมีอยู่แค่นี้แหละเวลาคนอยู่ไกลกันใช่ไหม
อืม อ่ะแน่นอน
แล้วเวลาที่ ไม่รับโทรศัพท์เนี่ยอันเนี้ยไม่เป็นปัญหานะ
อืม อื
เวลาฝ่ายหนึ่งที่
ม
มันคุยกันแล้วติดต่อไม่ได้เนี่ย
อืม
อืม
ตรงเนี้ย
อืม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 
มันเริ่มปี๊ดแล้วนะฮะ
อืมปีดปีดปีด
เพราะติดต่อไม่ได้เนี่ยมันมองไม่เห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น
อืม มีเหตุผลหรือเปล่าอาจจะมีเหตุผล
อืม
ใช่เช่นอะไรครับไหนขอฟังเหตุผลดีๆหน่อยครับคุณหลวงครับ
ก็
แหมเสียงหล่อ
เหตุผลนะครับ
ครับ
ขึ้นมาเลย
ก็
ผมมีอะไรบ้างครับ
เสียง
<coughs>
เดี๋
หล่อขึ้นมาเลยอ่ะ
พอดี
ยวจับพี่รันทำเป็นสมมติพี่รันเป็นน้องปลาแล้วกันโทรหาน้องหลวงแ
พ่อ อืม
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 ล้วถามนี่ก่อนชีวิตจริงน้องหลวงเคยเจอกี่ missed call ครับที่มากที่สุด แข่งกันดีกว่า
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
ว่ากี่ missed call อ่ะกูจะดูว่า ใครได้รับความรักมากกว่ากัน
พี่ผมเป็นคนแบบผมพูดจริงๆผมเป็นคนไม่ปล่อยหรอก missed call อะไรเงี้ยผมรับเว้ย
นะ
เออผมเป็นคนไม่ทิ้งโอ้เวลาให้เขาโทร
เอ้า กู เดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไรอย่างงี้ผม
มันพายนี่ฟาวเลยเนี่ย
เออ
มึง มึงโบยกูอัตโนมัติเลยว่ากูตั้งใจไม่รับโทรศัพท์กูยังไม่ทันบอกว่ากูตั้งใจไม่รับกูถามว่าเขาโทรมากี่ missed call คือหมายถึงว่าเรามาดูแล้วมันกี่
อ๋อ
อ่า
missed call
แข่งกันแข่งกัน
อยู่ดีกลายเป็นกูเป็นคนไม่ดีทั้งนั้นเลยอ้าว
อืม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 
ถ้า missed call ผมจะตกอยู่ประมาณ
โห
10
มึงมีค่าเฉลี่ยเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยนั่นเลย
เออ
10 เลยเหรอ
ไม่มันจะอยู่แบบ8 9 10 11 อะไรอยู่เนี่ยวนเวียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
เหตุผลยอดฮิตติด top 5 ของน้องหลวงมีอะไรบ้างครับ
หลับ
หลับหนึ่งครับ
<laughs> หลับ
อันนี้ธรรมชาติ
สอง
ผมเป็นคนนอนเยอะมากเลย
มากเลย หลับแม่งแบบหลับ
หลับเอาแรงนะอ่ะ อ่ะของน้องกัดอ่ะ
ไอหลับนี่เหตุผลอันนี้ดีนะ
อ๋อ
เชื่อมาว่าคนไทย
จ้ะ
ที่มาจากเมืองไทยเนี่ยนะแบบ
อืม
เออ
ใหม่ๆเลยนะมาอยู่ที่นี่เนี่ย
อืม
เออ
ตกใจกันเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยนะบอกว่ามาอยู่ที่นี่แล้วแม่งเหมือนมันต้องการหลับพักผ่อนเยอะกว่าเดิม
คือ
อืมอืมอ่า
มันง่วงจริงๆนะมันคนคิดอย่างนี้นะ
หลับเก่งหลับเก่ง
มันไปได้
อืม
โอเคอันนั้นคือเหตุผลยอดฮิตของน้องหลวง
ต้องฟังไง
อ่า
อันดับหนึ่งใช่ไหมมีอันดับ2
อ่า
3ไหม
ก็ อันดับสองรองลงมาก็
อ๋อ
ของผมเนี่ยคือไม่ได้ยิน
อืมอ๋อปิดไซเรน
ใจเลน
อ่าปิดแสน
บางทีก็ปิดหูปิดตาบ้าง
<laughs> อันเนี้ยน่าจะเป็นประเด็นหลักของเองนะ
อันนั้นพูดเล่นอะไรนะน้องหลวงเหมือนมีอะไรอยากจะพูดครับ
อืม ลืมละ
ยังนี่อันดับ2น้องหลวงทำไมครับ
อืม ไม่เดี๋ยวผมกลับแล้วเนี่ย
เฮ้ยใจเย็น
<laughs>
ทำไมครับ
ฮะ
อันดับ2น้องหลวงคืออะไรครับ
ก็ ไม่มีอะไรมากนะบางทีผมแบบไม่อยากรับผมก็ไม่รับอ่ะ
อืมไม่มีอารมณ์อยากจะคุย
อ๋อคือแล้วแต่อารมณ์
เก๋าอ่ะ
เป็น
โอ้
<laughs> ไม่ใช่หรอกขี้เกียจ
โอเค
อ๋อ
ชอบเป็น
จริงๆอะของ
โอเคนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของ missed call ไม่ถามพี่รันนะครับเพราะไม่มีใครโทรหานะครับอันนี้
อ่าขี้เกียจ อ่า อืม ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนๆหรือเจ้าหนี้โทรมาเราก็
ไม่มี ส่วนใหญ่เป็น
ขี้เกียจรับ
ตรงสู่ voicemail เลยเฮ้ยมึงเมื่อไหร่จะคืน ส่วนใหญ่เป็นงี้เลย
<laughs>
ไม่มีเยอะไม่เยอะไม่เยอะ
อ่าจ้ะ
อันนั้นคือเป็นเรื่องไม่รับโทรศัพท์แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ไม่รับโทรศัพท์เนี่ย
อ่า
แล้วหยิบคว้าขึ้นมาเนี่ยนะเห็น60 missed call บ้าง70 missed call แล้วโทรไปแก้ปัญหาอ่ะอันนั้นจบถูกไหม
พี่ถึงด้วยเหรอ
อืม
อะไรนะ
60-70 missed call เนี่ย
เคยมีบ้างใช่คนโทรผิด
จริงเหรอ เอ้ยจริงๆผมมีเหมือนกันนะ
อ่ายังไงเอ่ย
อยากเก่งมั่งอยากเก่งมั่ง
อ่าอ่าอ่า
ไม่แต่ผมมันจะไม่เป็นที่ missed call ผมเคยมีประมาณ50กว่า
อืม
message
โอ้
เออ
ทำไมเยอะจังอ่ะ
อืมเออเยอะเกินนะ
มึงไม่เล่าอะไรต่อเลยให้กูถามทำไมอ่ะฮะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่เขาก็เหมือนกับว่าแบบว่าเขาเทคหาเราไงแบบอยากรู้ว่า
เกิดอะไรขึ้น
ติดต่อไม่ได้อ่าอ่าเป็นห่วง
อยู่ไหนอะไรเงี้ย ผมแบบนอนอยู่อะไรเงี้ย
อืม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 
ผมเจอแบบ
โอ้มัน
50กว่าเงี้ย
นอนเก่งจริงๆนะ
มันนอนเก่ง
นอน24 ชั่วโมงเลยป่ะครับน้องเนี่ยอ๋อ
เออ ไม่ถึง
มันนอนประมาณ2 เดือนกว่าได้อ่ะบิลค่าโทรศัพท์เดือนไอเดือนแรกมันยังไม่จ่ายเลยคิดดูแล้วกันมันนอนแบบยาวไปเลย
ถ้ามันนอนอย่างนั้นนะพี่ส่งวัดแล้ว
ใช่
ไม่ใช่
ขึ้นเมนเลย
โอเคเมื่อกี้อยู่ดีมาตัดเรื่องประเด็นกูกำลังเข้าประเด็นซะหน่อยแม่งเลยลืมเลยคือนี้จะพูดถึงเรื่องของว่า
อ่ะ เออ อืม
เนี่ยมันไม่เท่าไหร่แล้วเรื่องของตัวเราเองเนี่ยมันเคลียร์กันได้แก้ไขกันได้ใช่ไหม
อืม อ่าใช่
แต่ไอ้ที่พูดวุ่นวายถึงเพื่อนเนี่ยก็มีนะ
โอ
แฟนบางคนงี่เง่าไม่อันนี้พูดถึงทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะเ
้
อืม
ฮ้ยคือเราอย่าไปว่างี่เง่ามันไม่ถูกต้องบางทีเพราะเราตอนจริงแล้วเราไม่รู้หรอกใจเขาคิดยังไงฮะ
ด้วยความเป็น อืม
อืม
สมมุติว่าหลวงกับน้องปลา
อืม
คบกันอยู่ใช่ไหม
อืม
เออ
นี้โอ้โห น้องปลาเนี่ยตามหาหลวงเนี่ยไม่ได้ดีโทรหาไม่ติดจนต้องเดือดร้อนโทรหาเพื่อนๆคอยตามเนี่ย
อืม อืม
อืม
อืม
เพื่อนบางคนเนี่ยถ้าเข้าใจก็ดีนะเข้าใจน้องปลาอ๋อเขาเป็นห่วงแฟนเลย
อืมอืมอืม
อืม
แต่ว่าบางคนเนี่ยมันมากเกินไปเข้าใจใช่ไหม
อืม
อืมอืม
จนมันน่ารำคาญ
อืม
นะแบบอยู่ไหนตามหาให้หน่อยอะไรเคยมีประสบการณ์น้องหลวงทำหน้าเหมือนเคยมีประสบการณ์เลยครับน้องหลวงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ไหนน้องปลาลองโทรมา อ่ะ
ฮัลโหล
น้อง
น้องป่า
ปลาอ่านเป็นน้องปลา
ฮัลโหลสวัสดี
อ่ะโ
นั่น
เดี๋ยว
ทรมาดีกว่าเดี๋ยวผมรับก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่โทรมาผมรับนะ
เดี๋ยว อ่ะได้ไม่ได้เตรียมเลย
โอเค
โอเคโทรมา
น้องปลาโทรหาหลวงอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
รับสิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลหลวงเหรอ
ครับ
นี่ปาเองนะ
ฮะปลา
ปลา
เอ้ย
ปลา
ปาก็บอกปาไง
อ่า
อ๋อปลาโอเค
แม่กูจะเสียกลับไป
อืมเออ
ปาเอ้ยมาแบบ ไม่เป็นไร เนี่ยอยู่กับกันหรือเปล่า
ไม่อยู่
ไม่
อ้าวน้องปลาโทรหากัดทำไมวะ
เอ้ ยต้องเองอะต้องเป็นไอ้กัด อ่ะตัดบทใหม่ปุ๊บ อ่ะโอเค
อย่าพึ่งดีกว่าเอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวไม่เป็นไร กูต้องเอาฉากนี้ให้ได้เลยคอยดูคือตอนแรกจริงจะข้ามไปเลยนะแต่ว่าไหนกูเห็นมันมาทรงนี้แล้วอ่ะ ปลาโทรมาหานี่เดี๋ยวเป็นกัดแล้วกันตัวจริงเลย
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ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 
อ่าอ่า
แล้วเดี๋ยวโทรหาหลวงปลาพยายามโทรหา
อ่ะ
อ่
หลวง
อ่ะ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 เอาเสียงโทรศัพท์ได้ไหม
า
เดี๋ยว
อ่ะไม่ต้องขนาดนั้นอ่ะอ่ะ
เอาแบบเนียนๆเลยเพราะว่านี่เสียเวลากับไอ้เหี้ยบทละครนี่ไปเกือบ3 นาทีแล้วเพราะฉะนั้นกูต้องเล่นให้ได้ไม่งั้นคนฟังนี่เขาอาจจะเซ็งกันได้ทันที
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าอ่า
เป็นรันเลยเป็นรันเลยเป็นรันธรรมดาเลยแล้ว
อ่ะอ่ะ
อ่า
อืมอืมอ่ะ
เป็นปลา โทรมา
อืม
ฮัลโหลพี่รันเหรอ
อ่ะจ้าว่าไงจ้า
โอ้เสียงเหมือนน้องปลามากเลยนะ
อื
ฮัลโหลพี่รันเหรอพี่รัน
ม
จ้า
ทำอะไรอยู่นะ
อ๋อพี่ก็นั่งอยู่บ้านนะครับ
แม่งถามไปอย่างนั้นทุกครั้งอะว่ากูทำอะไรอยู่ทุกครั้งมันโทรมามันจะถามเงี้ย
อ่าอ่า ถูกถูกถูก
ว่ากูทำอะไรอยู่จริงไม่เกี่ยวอะไรกับประเด็นเลยทำอะไรนั่งทำอะไรนั่งอยู่บ้านเหรอ
อืมอืมอืม ใช่จ้านั่งเล่นเกมอยู่ที่บ้านเนี่ย
พี่รันเห็นหลวงบ้างไหมน่ะ
หลวงเหรอหลวงเขาก็อยู่บ้านหลวงเขาสิ
แต่ความจริงแล้วไอ้หลวงอยู่ข้างๆกำลังกระเซาะกระแซะกำลัง
อ่าแต่ว่าใช่ นั่งเล่นกงเล่นเกมข้างๆเราเลย
หรือไม่ก็นั่งหลอนอยู่คนเดียวนิ่งๆหลอนอยู่
อ่า อ่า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 
เงียบๆนะโอเคนั่งหลอนอยู่บนโซฟาเงียบๆมองท้องฟ้า
อ่าอ่านะ มองท้องฟ้าอย่างเหม่อลอยอะไรไปอ่ะต่อ
โอเค ทีนี้
จ้ะ
บอกว่าน้องหลวงอ่ะหลวงอยู่ไหนพี่รันไปเห็นเนี่ยพี่รันเช็คอินเนี่ยกับหลวงเนี่ยอยู่ที่แถวแถวซานฟานเนี่ย
เอาอีกแล้ว
เออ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 
อ๋อเหรอเฮ้ยสงสัยหลวงมันเข้ามากินข้าวกับญาติมันหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่า
พี่รัน
จ๋าว่า
พี่รันโกหกปลาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยจะโกหกได้ไงพี่ไม่ได้โกหก
ชื่อแม่งใกล้มากจนกูเรียกยากมากเลย กูอยากจะลงท้ายนั่นมากเลยอ่ะโอเค
อ่ะยกลงท้ายยอยักษ์
น่ะแล้วไงต่อ
อ่ะอ่ะ อ่ะแล้วเนี่ยพี่
อะไรอ่ะ
นี่มันกินข้าวอยู่กับญาติมั้งหรือกินข้าวกันอยู่แก๊งอื่นหรือเปล่าไม่ได้อยู่กับพี่
พี่รันแน่ใจหรือเปล่าได้ข่าวว่า
อ้าวโห แน่ใจจริงๆ
ช่วงนี้พี่รันกำลังตามหาหีบอยู่
พอกูวางสายแล้ว
อะไรโอเค bye bye
กูวาง สายแล้ว
bye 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 พี่รัน เจอกันวันศุกร์นะ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ว่าแม่งเดือดร้อนถึงเพื่อนถึงฝูง
อ่าอ่าอ่า อ่า
น่ารำคาญชิบหายเลยจริงๆนะมันมีคือมากไปมันก็ไม่ดีใช่ไหม
อืม โดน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 ส่วนใหญ่ก็โดนกันเยอะ
เอ้ยผมถามจริงๆ
จ้ะ
อันนี้เป็นกันไหมเหมือนกับว่า สมมุติว่า เราเหตุการณ์เมื่อกี้เลย
อ่ะ
สมมุติว่าพี่รันเป็นเพื่อนกับน้องหลวง
อ่า
อืม
น้องหลวงมีแฟนชื่อน้องก้อย
อ่า
อ่า
อยู่กันสนิทสนิทกันใช่ไหม
อืม
แล้วเกิดน้องก้อยเลิกกับหลวง
อืม
ความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนระหว่างพี่ปาเอ้ยพี่ระหว่างพี่รันกับน้องปาเอ้ยระหว่าง
น้องก้อย
โอ้ยงงไปหมดแล้วเนี่ย
พี่ เฮีย งงชิบหายเลย
น้องก้อยน้องก้อย
โอ้ย
พี่รันกับน้องก้อย
น้องก้อย อ่ะ
ก็จะตัดไปเลยใช่ไหมเป็นอย่างนี้เหมือนกันไหมหลวงเป็นไหมแบบถ้าเกิดเพื่อนแบบ
อ่ะก็ เป็นแต่มีอีกกรณีหนึ่ง
อืม
คือสมมุติด้วยเราความเป็นตัวกลาง
อืม
คนกลางใช่ไหม
อืม
ทั้งส่วนใหญ่ฝ่ายผู้หญิงก็จะโทรมาหาเราด้วยความที่ว่าเนี่ย ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเลิกกันไม่เข้าใจว่าทำไมต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงาน
อ๋อแล้วก็แอบเชียร์น้องก้อยเลยนี่โอ้โหร้ายอ๋อมี
อ่า
อ๋อ
อันนี้ใช่เหรอ
เปิดหีบน้องก้อยเลยเปิดหีบน้องก้อยเลย
ที่จะพูดนี่คืออันนี้เหรอ
ไอ้บ้าไม่ใช่
เออ
ก็เหมือนประมาณด้วยความเราเป็นตัวกลางไง
เออ
ใช่ไหมเราก็อึดอัดเราก็ไม่อยากจะ
อืม
พูดอะไรเยอะ
ยุ่งอะไรกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยเรื่องของคนสองคน
พอเรื่องคนสองคนถ้าสมมุติ
เข้าใจ
เขากลับมาดีกัน
โอ้ย
อ่า
หมา หมาเต็มเต็มหมาเต็ม
นั่นแหละ เราก็จะเป็นหมาทันทีแต่ถ้าต่างคน
อืมอืม
ไปมีคนใหม่ไปพบรักใหม่นู่นนี่นั่นอ่ะเราก็
ก็
จะเป็นเพื่อนกันกาเฟกันไป
เฟดกันไปแบบเฟดกันไปแบบจืดๆเฟดกันไปแบบจืดๆโอเคอันนั้นก็ธรรมดา
นู่นนี่นั่นไปจืดๆไป อันเนี้ย ส่วนใหญ่ นะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้กัน
อืม
ก็ นั่นแหละ
นี่แหละก็คือประเด็นอยู่ที่เนี่ยพอวุ่นวายถึงเพื่อนแล้วเนี่ย
วุ่นวายถึงเพื่อนเพื่อนก็จะ
เพื่อนก็ต้องทำหน้าที่ของเพื่อน
อ่า
เพื่อนที่ดี
ซึ่งจริงๆแม่งผิดนะแต่ว่า
ด้วยความรักเพื่อน
ด้วยความรักเพื่อนแต่
อ๋อ
เพื่อนกูรักมึงว่ะอะไรอย่างนี้ไป
โอเคหมายนี้เพราะว่าเพื่อนก็ต้องช่วยโกหกถูกไหมแต่โอเคแต่ถ้าเรามีเพื่อนเราบางทีเราอะไรนะ
แต่พี่ไม่เป็นนะพี่เป็นคนดีนะพี่ไม่ค่อยโกหกใครนะ
เปล่าไม่พี่รันไม่มีใครโทรหาเฉย
อ่า <laughs>
ไอ้เรื่องอะไรเขาตัดทิ้งเราเล่นนี่นะทีนี้นะแหมจะปีใหม่แล้วน้อยใจจังเลย โอเค
จ้ะจ้ะ
ไอ้ปีหน้าปีอะไรนะ
ปีหน้าปีอะไร
ปีไอ้บัวขาดถอก
งูใหญ่งูใหญ่
ถอก
งูใหญ่
เทาะ
อ๋อถอก
โอ้มาถอก
โอ้โหแม่งูใหญ่แล้วต่อได้ถอกด้วยนะ
ไอ้ถอกเนี่ยมันเตรียมถอกจะไปหาห
งูใหญ่ถอก อ๋อี
บ
ถอกเถียงถอกเถียงกันเป็นประเด็นที่ถอกเถียงคนจีน
ถอกเถียง พูดเหมือนคงจริงเนาะถกเถียงถกเถียง
ประเด็นที่ถอกเถียง
ถกเถียงเถียงกันอ่ะ
คอยขิงนะ
อ่ะเข้าเรื่องต่อ
อันเนี้ยเนี่ย
อืม
เมื่อกี้พูดไปเรื่องไอ้การโกหกโทรมาใช่ไหม
เพื่อนช่วยโกหก โกหก
ผมไอ้นี่เว้ยผมเคยเห็นเพื่อน
จ้ะ อืม
อ่ะบอกไว้ก่อนเลยไม่ใช่ตัวผมเอง
อ่ากรณีสมมุตินะครับสมมุติ
อ่าโอเค อ่า สมมติเวลาโทรมาอย่างเงี้ย
อืม
ช่วงเขาเช้าแล้วเรากลางคืนใช่ไหม
อืม
โทรมาปุ๊บนะเพื่อนผมแบบบอกเลย
ครับ
นอนแล้วอ่ะ
อืมอืม
เออนอนแล้วไม่ไหวแค่นี้ก่อนนะ
อืม อืม
อย่างเงี้ยไอ้แฟนก็แบบอะไรวะไม่ดึกมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ไม่คุยไม่ได้โอ้ยงงเงี้ยวันนี้เหนื่อยมาก
อืมอืม
ใช่ไหม
เดี๋ยวกูเป็นผู้เหนื่อยอ่ะที่เหนื่อยผู้ชายใช่ไหม
อ่า
ผู้ชายเหนื่อย
ผู้ชายเหนื่อยวันนี้เหนื่อยจริงคุยไม่ได้จริง
ผู้ชายเหนื่อย
คุยก่อนส
เหนื่อยจากเรียนจากทำงานอะไรไปอะไรเงี้ยอ่า
ิ คุยก่อนสิ
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหว
อ่า
โอ้ยเขาไม่ยอมทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่ชอบเลยอ่ะ
นี่มึงสมมุติได้เหมือนมาก
<laughs> ไม่จริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยนะ
อ่า
อันนี้ผู้หญิงได้เปรียบนิดนึงนะผมบอกตรงเนี้ย
จ้ะ
บางทีผู้ชายบอกว่านอนแล้วเนี่ยฮะโทรมาเร็วเนี่ย
ใครเลยเนี่ยเหม็นมากเลยเดี๋ยวก่อน
มึงนั่นแหละ
นี่แหละเอาว่าเมื่อกี้โคตรเลยตรงหน้าผมเลยเนี่ยหน้าผมเนี่ย
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ
มันตรงหน้าปุ๊บแต่ไร
spicy
กลิ่นมันมาถึงกูเนี่ย
spicy chicken
โอ้
จิ้ม ranch
ใช่
แย่
ต่อโทรอ่ะ
จะบอกว่าไอ้พวกผู้ชายในวัยนี้ที่นอนเร็วนะ
อืม
หายากมาก
โอ้โห อันนี้ คือ มันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เรียกว่างี้ดีกว่า
อ่ะ อ่ะถูก
คือถ้ามึงไม่เหนื่อยจากการไปทำอะไรสักอย่างมาเนี่ยมึงไม่นอนเร็วแน่นอนมึงไม่ไปเปิดหีบมามึงไม่ไปนอนเร็วแน่นอน
ทำงานก็ได้คิดในแง่นี้
อ๋อ
ทำงานทำงานทำงาน
โอเค
แต่งานแม่งบางคนมาอยู่ที่นี่นะ
อย่าง
อืม
ทำงานหามรุ่งหามเช้าหามค่ำอาการเหนื่อยล้ามันก็หายไป
เอ
เมื่อได้เจอ
อ
หีบ
หีบ
อ๋ออันนี้หาสมบัติกันเหรอ
<laughs> อ่า
เออแต่จะเล่นไอหีบเยอะเกินไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว